ขนาดทิศไม่ไม่ต้องได้ได้ได้ขนาดนั้นฮะ เอาร้านมันเริ่มก็ไม่เท่ากัน
ขึ้นมาย่างแหขึ้นมาย่างเลย พอไหนละ
ขนาดนั้นขนาดผมคิดไม่ยังได้ปันขนาดนั้นป่าถ้าผมคิดไม่
เออ
ทำไหนอีก
แม่น
อืม
ไม่มันหลาย เอาขึ้นมาหมด ไม่ขึ้นมาหมด
ขึ้นบ่ได้แล้วมันเป็นตอ
บ่
มันเป็นตอมันขึ้นบ่ได้แล้ว
หาบ่เห็น ปลายี่โต๊ะแหละมุดเลย
เรายังมุดบ่ได้
มุดไล่ออก
เอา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 แพมาเลย อะไรก็มีแต่ตออ่ะ พ่อบินไม่เอาแพมาหรอก
มีแต่ตอเท่านั้น นี่ก็วานไม้เนี่ยเต็มที่ก็วางไม้เท่านั้นแหละ
อยู่หันแหละปลายี่โต๊ะ บังไว้
วางไม่ได้นะแสนหลีต้องไล่ตีนไปเลย
ไล่ตีเข้าไปตุ๊กไล่ลูกโต
ฮะ
มุดตองมาเลย มุดตองมา ไม่เกี่ยวกัน ปลายี่โต๊ะที่ทำไม เข้า เข้าเนาะ
เนี่ยทำไงได้
เข้า พื้นปลาเข้าปลาบึก ปลาบึกใหญ่สองโต ปลาบึก ปลาบึก ปลาบึกปลาบึกปลาบึก
ป่าอยู่บ่ฮะ
เอาหางมันเอาหางมันกำมันหางมันหางมันหาง
ปล่อยปล่อยผ่อนไหม
มันหางเลยมันหางเลย เอาเชือกมันหางเลย
ปลาบึก ค่อยว่าละปั๊บเฮ้ย เชื่อฮะ ตัวนี้แหละเนาะ ตัวเนี้ย ตัวเดียวนี่นะปลาบึกอยู่อ่ะ บึกเหรอมันมีสองโตปลาบึกอ่ะ เข้ามาตัวนึง สิบสี่ปีแล้วปลาบึก มันเลยให้มันคิดเลย
เชือกมันหางเลยเชือกมันหาง
ปลาบึก
ป่านฝนไหม
ปลาบึก
อย่าอย่าอย่าดิโน่ ดิโน่ดิโน่
เออจะคุมมาปล่อย
ไป
อย่าโกงดิโน่
ข้าน
อ่าจะคุม
อยากกุมไหม
บอกอย่าคุมวะ
น่าจะเอาลอยน้ำไว้เนาะ
เอาลอยนะไปกุมยังไงใช่ไง
เออไปกุมมันก็พลาดแท้
ไปกุมยังไง
อย่าคุมมันเลยอย่าคุม
ไปกุมมันแม่ เอากระดุ้งยอไปเจอ
เอาเอาสู้น้ำไว้
รอสูน้ำไว้อย่าคุมมัน
เออ
เอากระดุ้งแช่น้ำไป ไปกุมไปจนมันก็รู้เลยเนาะ
แม่ความเจ้า
สู้น้ำไว้ลอยน้ำไว้จะไปกุมมัน
อย่าคุมมัน คุมมันมันป่าลูก
ไปกุมที่ท่านมันก็รู้เลย
แม่ความเจ้า ซาวโลถึงบอกว่าตัว
เอาลอยน้ำไปเฉยๆมันไม่ได้เลยไปกุมมันไปกอดมันอย่างนั้นน่ะ
อย่าไปอยู่นะซาวโล
เอาสู้น้ำไว้อย่าไปกุมเขากุมพลาดอย่ากุมอย่ากระบอกอย่ากุมอย่ากุมกุมเต็กยันบ่ได้พลาด
บอกอย่าคุมอย่าคุม ไม่ต้องคุมมัน
ยังจะไปบ่
เอาสู้น้ำไปเลย
อืม
คุณเขาจะมันห่างมัน
อย่าไปกุมมันอย่าไปกอดมันดิ ใช่ไงไปกุมเอาไปทาง มันบอกอืม
มันจะไปเสร็จ เพื่อกระดูก
เอาสู้น้ำไว้อย่า
มาลงมาได้
ลองโต๊ะมาบึก
ที่ปากเรียนพ่อ พ่อหมดแก้วแล้วไปเรียนพ่อดิ
ปลาโรหัว
โจเรียนพ่อหน่อยลูก
หอนไม่เด้อนะ
ต้นไม้ตาย
โซโซโซ
มวยมวยมวยมาแก้วหน่อย มวยแก้ว
ไปกุมป่ามันก็รู้เลยเนาะ
ปลาสิบสี่ปีเนาะ
มันบ่เป็นเห แต่มึงมันรู้แล้วมันสิย้อนอะไรมันสินี่ ทาง ง่ายแล้วนี่พ่อจะลงเองล่ะ ถอดเสื้อมาถอดเสื้อมาจะลงเองนี่
อยู่น้ำเลิกแล้วป่า เลิกเบิดเลย เอามันตื้นฟัง
โยขึ้นแล้วก็คอยลังคอยลังขึ้นข้างเลย
เฮ้ยไม่มาไปเนี่ย มึงดูมึงจับเนี่ย มึงจับแม่มึงเลย มึงดูนี่เวลาประสานเนี่ยประสานเนี่ยมึงมึงดูเครื่องมึงด้วยอ่ะประสานแล้วมัน
บอกอย่ากลุ่มมันอย่ากลุ่มมันจะรู้จะรู้ลง
โอ้ยไหนเลือดตัวนี้ โอ้ยผมเบิด
ได้ริมฝั่งนี้ได้ เดี๋ยว
สั่งรถตามมาดิ สั่งรถตามมา สั่งรถตามมาดิ
เต็มห้างเลยบ่มีหมองยืนเลย
ปล่อยขึ้นมาอีกใช่ไงใช่ไง
สองตัวเพิ่น
ฮะ
ตัวเดียว
ปล่อยขึ้นมาอีกนอกกระดุ้งฮะ
ตัวเดียว
เป็นย้อนเลิก
โอ้ยเฮ้ยเขาก็ลึกเนาะ
ย้อนเลิกมันหมดทันตา
ปั่นค่ายอยู่ เขาต้องอยู่
ไม้พิลึก ไป ไปจังไหนเราโดนไม้เนาะ
ใส่ยางไปแล้วตัวนั้น
เออ ปลาเนี่ย แต่ไม้ไม่มี
ทั้งไม่ทั้งปลาแล้วบัดนี้ขึ้นมา ผมมีผมมีป่า
ไม่หมายว่าไม่ เอาตัวใหญ่ๆแบบว่า
<laughs>